การประเมินเพื่อรับรางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โรงเรียน anuban bangmulnak ราษฎร์อุทิศ มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาที่มีประสิทธิภาพเพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา ดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การกำหนดเป้าหมายมาตรฐานคุณภาพ โรงเรียนมีการกำหนดมาตรฐานการศึกษาให้สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด เป้าประสงค์ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิจิตรเขตสอง ปรัชญาการศึกษา วิสัยทัศน์ พันธกิจ อัตลักษณ์ เอกลักษณ์ โมเดลการบริหารของโรงเรียน รวมถึงผลการประเมินคุณภาพภายนอกรอบสี่ โดยมีการกำหนดเป็นเป้าประสงค์ด้านคุณภาพในการจัดการศึกษาระยะ สาม ปี บรรจุลงในแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ใช้ผลการประเมินตนเองของครู และโรงเรียนเป็นฐานในการทบทวนเป้าหมาย ให้เป็นไปตามเป้าประสงค์ที่ตั้งไว้ และเปิดโอกาสให้คณะกรรมการสถานศึกษาเข้ามามีส่วนร่วมในการทบทวน ปรับเปลี่ยนค่าเป้าหมายของโรงเรียน องค์ประกอบที่สอง การขับเคลื่อนคุณภาพสู่มาตรฐาน โครงสร้างการบริหารงานของโรงเรียน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการสถานศึกษา รองผู้อำนวยการสถานศึกษา หัวหน้าฝ่ายบริหารงานวิชาการ หัวหน้าฝ่ายงบประมาณ หัวหน้าฝ่ายบุคคล หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป และประธานสายชั้น ประสานงานร่วมกับหัวหน้างานประกันคุณภาพภายใน มีหน้าที่สร้างความรู้ ความเข้าใจ ในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาให้กับครูและนักเรียน รวมถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย โดยใช้นวัตกรรม เอ บี เอ็ม เอ็น Model ในการบริหารจัดการคุณภาพการศึกษา โดยทบทวนการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาทุก สาม ปี จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปี จัดทำปฏิทินการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาประจำปี เพื่อทำให้การนำแผนสู่การปฏิบัติชัดเจนขึ้น ฝ่ายบริหารโรงเรียนดำเนินการนิเทศ ติดตาม กำกับ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์เป้าหมาย ตัวชี้วัด กิจกรรม โครงการ ตามแผนปฏิบัติการประจำปี และจัดตั้งชุมชนแห่งการเรียนรู้ แลกเปลี่ยนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ระดับโรงเรียน รูปแบบกลุ่มสาระ การเรียนรู้ และสายชั้น เพื่อถอดบทเรียน ทบทวนเสนอแนะ และนำผลมาปรับปรุงมาตรฐานการศึกษา ที่กำหนดไว้ของโรงเรียน โดยร่วมกันจัดทำรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา เผยแพร่ให้ผู้ที่เกี่ยวข้องและสาธารณชนทราบในหลากหลายช่องทาง อาทิเช่น เฟซบุ๊ก โรงเรียน เว็บไซต์โรงเรียน องค์ประกอบที่ สาม การประเมินความสำเร็จตามมาตรฐาน โรงเรียนนำโมเดลการบริหารการศึกษา เอ บี เอ็ม Model มาบูรณาการใช้ร่วมกับเกณฑ์รางวัล ไอ คิว เอ Award โดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อพัฒนาระบบและสร้างกลไกในการขับเคลื่อน การประกันคุณภาพภายในโรงเรียน อนุบาลบางมูนาคราชอุทิศ เจ็ด ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง การกำหนดมาตรฐานการศึกษาให้เป็นไปตามมาตรฐานการศึกษา ระดับการศึกษาปฐมวัย และระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานที่กระทรวงประกาศใช้ และสอดคล้องกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ปรัชญา การศึกษา วิสัยทัศน์ พันธกิจ อัตลักษณ์ และเอกลักษณ์ของโรงเรียน โดยจัดประชุมผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่าย เพื่อทบทวนและกำหนดค่าเป้าหมายของโรงเรียน ประมาณเดือนมีนาคม และประกาศค่าเป้าหมายในเดือนพฤษภาคมของปีถัดไป สอง จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาระยะ สาม ปี และแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับปรัชญาการศึกษา วิสัยทัศน์ พันธกิจ อัตลักษณ์ และเอกลักษณ์ กลยุทธ์ วัตถุประสงค์กลยุทธ์ รวมถึงมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียน สาม ดำเนินการตามแผนพัฒนาการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ผ่านกระบวนการ พี ดี ซี เอ สี่ ประเมินผลและติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ตามแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ผ่านกระบวนการนิเทศภายในที่มีส่วนร่วมจากทุกฝ่าย อาทิ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ ประธานสายชั้น หัวหน้าฝ่ายบริหารงาน สี่ ฝ่าย รองผู้อำนวยการ และผู้อำนวยการโรงเรียน ห้า ติดตามผลการดำเนินการเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ผ่านการสรุปกิจกรรม โครงการประจำปี และรวบรวมผลการดำเนินงานประจำปี สรุปเป็นข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียน หก การประเมินตนเองของสถานศึกษา คณะกรรมการที่รับผิดชอบ ได้จัดทำเครื่องมือ และวิธีการเก็บข้อมูลอย่างหลากหลาย โดยได้ติดตามตรวจสอบเป็นระยะ หลังจากนั้นนำข้อมูลมาวิเคราะห์ แยกตามมาตรฐานที่กำหนด เพื่อให้ได้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือ ตรวจสอบได้ และเขียนรายงานการประเมิน โดยคณะกรรมการในแต่ละมาตรฐานที่รับผิดชอบ เพื่อเผยแพร่ให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทราบ เจ็ด ประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยยึดการรายงานตนเองของสถานศึกษาเป็นฐานเพื่อร่วมวางแผนในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา และจัดทำแผนปฏิบัติการในปีถัดไป รวมถึงรวบรวมผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice ของแต่ละกลุ่มฝ่ายบริหารงาน สายชั้น รวมถึงกลุ่มสาระ เพื่อรวบรวมไว้เผยแพร่ให้กับคณะครูในโรงเรียน ศูนย์ประสานงานสถานศึกษา รวมถึงวงวิชาการที่สนใจ ผ่านทางเว็บไซต์ การจัดนิทรรศการ และการศึกษาดูงาน องค์ประกอบที่ สี่ การนำการเปลี่ยนแปลงสู่สถานศึกษา และการสร้างคุณค่าแก่วงวิชาการ ระบบการประกันคุณภาพภายในที่มีประสิทธิผลของโรงเรียน anuban bangmulnak ราษฎร์อุทิศ ส่งผลให้เกิดการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามประเด็นที่ หนึ่ง ด้านการอ่าน การเขียน การสื่อสาร การคิดคำนวณ การคิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ อภิปรายแลกเปลี่ยนความคิดเห็น แก้ปัญหา สร้างนวัตกรรม ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ และการสื่อสาร มีความรู้ทักษะพื้นฐาน และเจตคติที่ดีต่องานอาชีพ ดังจะเห็นได้จากตารางรวบรวมผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ตามหลักสูตรสถานศึกษาดังนี้ ตารางที่ หนึ่ง แสดงผลสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชาต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตารางที่ สอง แสดงผลการประเมินการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนในระดับชาติ เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม สูงกว่าระดับประเทศทุกรายวิชาต่อเนื่อง ตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตารางที่ สาม แสดงผลการทดสอบความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง โดยภาพรวมอยู่ในระดับดีมากต่อเนื่องตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมถึงผลสัมฤทธิ์ของโรงเรียนทั้งระดับปฐมวัยและประถมศึกษาที่เป็นไปตามค่าเป้าหมายของโรงเรียนที่ตั้งไว้ดังตารางที่ สี่ นอกจากผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่แสดงถึงประสิทธิผลที่ต่อเนื่อง สาม ปีแล้ว ผลสำเร็จที่ตามมาจากกระบวนการจัดการเรียนการสอน ยังส่งผลถึงความสามารถของนักเรียนด้านอื่นๆดังนี้ รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ โรงเรียนคาร์บอนต่ำสู่ชุมชน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดโดยการไฟฟ้าแห่งประเทศไทย ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน รางวัลการแข่งขันคัดลายมือ ระดับประถมศึกษาตอนปลาย โครงการครูไทยรักภาษา ครั้งที่ สิบสอง มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา รางวัลการแข่งขันคัดลายมือ ระดับประถมศึกษาตอนต้น โครงการครูไทยรักภาษา ครั้งที่ สิบสอง มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา รางวัลการสอบแข่งขัน Center One Education ได้คะแนนสูงสุด ลำดับที่สอง ของจังหวัดพิจิตร โครงการสอบแข่งขันวัดอัจฉริยภาพทางวิชาการ วิชาคณิตศาสตร์ บริษัท Center One Education ประเด็นที่สอง คุณลักษณะที่พึงประสงค์ของผู้เรียน ช่วยให้นักเรียนมีคุณลักษณะและค่านิยมที่โรงเรียนกำหนด มีความภูมิใจในท้องถิ่นและความเป็นไทย ยอมรับที่จะอยู่ร่วมกันบนความแตกต่างและหลากหลาย รวมถึงมีสุขภาวะทางร่างกายและจิตสังคม ดังจะให้ได้จากรางวัลที่นักเรียนได้ดังต่อไปนี้ หนึ่ง รางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สอง รางวัลวัฒนธรรมวินิต จัดโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สาม รางวัลสุดยอดเด็กดีเด่นแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนื่องในวันเด็กแห่งชาติ จัดโดยศูนย์ในคำปรึกษากิจกรรมเพื่อสังคม สี่ เหรียญทองอันดับสอง การประกวดเดี่ยวเครื่องดนตรีไทย และขับร้องระดับชาติ จัดโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสมเด็จเจ้าพระยา ห้า เหรียญทองคล้องวงใหญ่ การประกวดเดี่ยวเครื่องดนตรีไทย และขับร้องระดับชาติ จัดโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสมเด็จเจ้าพระยา หก เหรียญเงินระนาดเอก การประกวดเดี่ยวเครื่องดนตรีไทย และขับร้องระดับชาติ จัดโดยมหาวิทยาลัยราชภัฏสมเด็จเจ้าพระยา เจ็ด รางวัลเยาวชนคุณธรรม จัดโดยสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิจิตรเขตสอง จากผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการระดับประเทศ และโรงเรียน รวมถึงภาพความสำเร็จตามประเด็นที่หนึ่งและสอง ส่งผลให้การพัฒนาคุณภาพการศึกษาตามมาตรฐานที่หนึ่ง สูงกว่าค่าเป้าหมายที่กำหนดทุกปีการศึกษา ทั้งสองประเด็น ดังตารางที่ห้า และมีแนวโน้มสูงขึ้น มีคุณภาพอยู่ในระดับยอดเยี่ยม ระบบการประกันคุณภาพภายในที่มีประสิทธิผลของโรงเรียน anuban bangmulnak ราษฎร์อุทิศ ผ่านกระบวนการบริหารงานตามโมเดล เอ บี เอ็ม เอ็น ส่งผลให้โรงเรียนดำเนินงานตามเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจที่กำหนด สามารถดำเนินงานพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียน รอบด้าน ตามหลักสูตรของโรงเรียนทุกกลุ่มเป้าหมาย รวมถึงพัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ ดังจะเห็นได้จากตารางที่ หก แสดงถึงจำนวนครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ สูงที่สุด ยี่สิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบแปด จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้ และจัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารจัดการการเรียนรู้ ดังตารางที่ เจ็ด ผลการพัฒนากระบวนการจัดการบริหาร และการจัดการสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนดทุกปี การศึกษาโดยมีคุณภาพอยู่ในระดับยอดเยี่ยม จนได้รับผลการประเมินคุณภาพภายนอกรอบที่ สี่ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้านกระบวนการบริหารและการจัดการระดับดีมาก ทั้งระดับการศึกษาปฐมวัย และการศึกษาขั้นพื้นฐาน นอกจากนี้ยังส่งผลให้เกิดคุณภาพตามมาตรฐานที่ สาม การจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ และกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญอย่างเป็นรูปธรรม และมีพัฒนาการที่สูงขึ้น โดยครูทำการวิเคราะห์หลักสูตร และผู้เรียนเป็นรายบุคคล เพื่อวางแผนการจัดประสบการณ์เรียนรู้ และจัดการเรียนรู้ที่ระบุไว้ในแผนการจัดประสบการณ์ และแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผ่านกระบวนการคิด และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน มีการใช้สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ ในการเรียนรู้ แหล่งเรียนรู้เช่น ศูนย์การเรียนรู้ ห้องสมุดที่เอื้อต่อการเรียนรู้ รวมถึงครูบริหารจัดการห้องเรียนเชิงบวก ตามระบบดูแล และช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นระบบ เพื่อให้ครูสามารถแก้ปัญหา ส่งเสริมนักเรียนให้สามารถพัฒนาได้ตามศักยภาพของทุกคน ทำการวัดและประเมินผลอย่างเป็นระบบ โดยใช้เครื่องมือ วิธีการวัดและประเมินผลที่หลากหลาย เหมาะสมกับความแตกต่างระหว่างบุคคล ผ่านกระบวนการนิเทศของโรงเรียน มีการบันทึกหลังการสอน ทำการแก้ไขและพัฒนาผู้เรียน ผ่านกระบวนการวิจัยชั้นเรียน รวมถึงสะท้อนผลให้นักเรียนทราบเพื่อแก้ไขอย่างทันท่วงทีและสม่ำเสมอ ดังตารางที่ แปด ผลการพัฒนาตามมาตรฐานที่ สาม กระบวนการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ และกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ครูมีการปฏิบัติสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนดทุกปีการศึกษา มีคุณภาพอยู่ในระดับยอดเยี่ยม และจากผลการประเมินคุณภาพภายนอก รอบที่ สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ด้านการจัดประสบการณ์ที่เน้นเด็กเป็นสำคัญ การศึกษาระดับปฐมวัย ระดับคุณภาพดีมาก และด้านกระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ระดับคุณภาพดีมาก องค์ประกอบที่ ห้า การเกิดวัฒนธรรมคุณภาพที่สะท้อนการพัฒนาที่ยั่งยืน ระบบประกันคุณภาพภายในโรงเรียน anuban bangmulnak ราษฎร์อุทิศ ช่วยทำให้คณะกรรมการบริหารโรงเรียน เป็นผู้นำทางวิชาการ ได้นำนวัตกรรมการบริหาร เอ บี เอ็ม เอ็น Model มาบูรณาการกับกระบวนการการบริหารหลัก และกระบวนการสนับสนุนที่สำคัญ โดยจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี มาตรฐานการปฏิบัติงาน สี่ ฝ่าย เพื่อมอบหมายงานให้คณะครู และบุคลากรทางการศึกษา รับผิดชอบในแต่ละฝ่ายบริหารงาน รายงานผลการปฏิบัติงานโครงการตามแผนปฏิบัติงาน และประเมินความพึงพอใจในทุกโครงการ รายงานการพัฒนาตนเองของครู และรายงานการประเมินตนเองของสถานศึกษา ซึ่งเป็นสารสนเทศที่สามารถนำไปใช้เป็นข้อมูลในการร่วมกันวางแผนในการปฏิบัติงานในปีต่อไป ผ่านระบบเทคโนโลยีของโรงเรียน เพื่อความสะดวก เข้าถึงง่าย ลดขั้นตอนการทำงาน อันจะทำให้ระบบการประกันคุณภาพภายในของโรงเรียน เจ็ด ขั้นตอน สามารถเข้าถึงได้จากทุกภาคส่วน มีส่วนร่วมเป็นกลไกขับเคลื่อน ระบบการประกันคุณภาพภายในโรงเรียน ส่งผลให้การพัฒนาสูงกว่าเป้าหมายที่กำหนด เป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ ในระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ที่ใช้กระบวนการสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้ ส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนสืบต่อไป ขอบพระคุณค่ะ